พอดแคสต์เกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติจากไฟป่า มักจะครอบคลุมทั้งในด้านการป้องกันและการรับมือ รวมไปถึงการฟื้นฟูหลังเกิดเหตุด้วย ต่อไปนี้คือโครงสร้างที่คุณอาจจะใช้ในการจัดทำพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับไฟป่า 1. บอกเล่าถึงอันตรายและผลกระทบของไฟป่า ไฟป่าเป็นภัยพิบัติที่มีผลกระทบทั้งต่อมนุษย์ สัตว์ และธรรมชาติ เช่น การทำลายป่า ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ และสามารถส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศอย่างรุนแรงได้ การเกิดไฟป่ามักจะเป็นผลจากการสะสมของวัสดุที่ติดไฟได้ เช่น ต้นไม้แห้ง หญ้าแห้ง และสภาพอากาศที่แห้งหรือร้อนจัด 2. วิธีการป้องกันไฟป่าก่อนที่จะเกิด การดูแลรักษาป่า การทำความสะอาดป่าจากวัชพืช และเศษซากไม้ สามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดไฟป่าได้ การใช้แนวกันไฟ การสร้างช่องว่างระหว่างต้นไม้ หรือพื้นที่ที่ไม่มีเชื้อเพลิง สามารถช่วยลดการขยายของไฟได้ การควบคุมการเผา หลีกเลี่ยงการเผาป่าในช่วงฤดูร้อนที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ในช่วงที่อากาศแห้งจัด การศึกษาการบริหารจัดการป่า สอนให้ประชาชนรู้จักการป้องกันและจัดการไฟป่า เช่น การตรวจสอบสภาพป่า การรายงานอุบัติเหตุ 3. วิธีการรับมือเมื่อไฟป่าเกิดขึ้น การอพยพ การอพยพเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญเมื่อมีการประกาศเตือนภัยไฟป่า โดยต้องมีการเตรียมแผนที่ชัดเจนสำหรับการอพยพ ทั้งชุมชนและสัตว์เลี้ยง การใช้ระบบเตือนภัย ใช้เทคโนโลยีในการติดตามและเตือนภัย เช่น ระบบเตือนภัยจากดาวเทียม การติดตามการเกิดไฟป่าผ่านแอปพลิเคชัน การใช้เครื่องมือการดับไฟ เช่น ใช้เครื่องพ่นน้ำและอุปกรณ์ดับไฟขนาดใหญ่ ในการปิดกั้นและดับไฟที่เกิดขึ้น การประสานงานระหว่างหน่วยดับเพลิง ทหาร ตำรวจ และหน่วยงานท้องถิ่น ในการช่วยกันรับมือกับไฟป่าอย่างมีประสิทธิภาพ 4. ฟื้นฟูหลังเกิดไฟป่า การฟื้นฟูป่า การปลูกต้นไม้ทดแทนและดูแลรักษาพื้นที่ที่ถูกไฟป่าทำลาย การช่วยเหลือประชาชน การจัดหาที่พักและการสนับสนุนทางการเงินให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากไฟป่า การฟื้นฟูเศรษฐกิจ ช่วยให้ชุมชนกลับมามีรายได้และกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้เร็วขึ้นหลังจากเหตุการณ์ 5. การเตรียมตัวในระยะยาว การฝึกอบรมและการศึกษาชุมชน เสริมสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงของไฟป่า และการเตรียมความพร้อมสำหรับการเผชิญกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น การทำพอดแคสต์เหล่านี้จะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจถึงวิธีการป้องกัน และรับมือกับไฟป่าอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงให้ความรู้ในการฟื้นฟู และการเตรียมความพร้อมในอนา